ถ้าไหนดูโอเคแล้วก็มีตัวเลขมีราคาให้เอาพี่ไปไหนแล้วฮะ ผมสังเกตเบื้องต้นนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่แท้เนี่ยไม่แท้อันเนี้ยไม่แท้ไม่แท้อันนี้ไม่แท้ไม่มีสารระบบ อ่าแล้วพระอันนี้คือยังไงเนี่ย
อ่าก็มันไม่ดีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็คืนมันไปไง
แล้วผมจะมีปัญหาไหม
ไม่มี มันก็ไม่ได้ดูเลยอะไรดูก็มึงก็เสียเพื่อนนะ
เขาจะมาเก็บผมไหม
มันเก็บคุณผมก็ต้องผ่านผมก่อนนี่ ผมก็คนเด็กบางแคเก่า
ครับถ้ามีเรื่องผมโทรหาคุณลุงนะ
อ่าโทรหาได้เลย
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้เนี่ยเปิดร้านรับเช่าพระกันนะฮะต้องบอกว่าช่วงหลังๆคนที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยเริ่มน้อยลงน่าจะเป็นช่วงที่หลังจากปีใหม่ด้วยนะครับคนก็เริ่มทำงานกันอยู่นะฮะเอาเป็นว่าใครมีพระเนี่ยสามารถเดินทางมาปล่อยได้ที่ร้านเอ็มหัตถ์เทพนะครับโครงการเดอะบิติสนะฮะก็ตั้งอยู่ตรงเส้นกระพฤกษ์นะครับลองนำพระมาดูแล้วกันไม่ว่าจะเป็นสายหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดสายอื่นๆลองติดมาดูนะฮะถ้าเช่าได้เราจะเช่าให้นะครับวันนี้เนี่ยเรามาดูว่าจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างแล้วแต่ละท่านจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเก่าเก็บครับ
เก่าเก็บไปตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้
อืม อุ้ยพี่มือถือเข้ามาป่ะครับมือเสียงมือถือครับ คุยคุยคุยก่อนไหมครับพี่
เนี่ยเป็นข้อความที่ทำงาน
อ๋อข้อความเข้ามาโอ้ยทั้งวันเลยพี่ พี่ยังเป็นนักธุรกิจนะ
ดังทั้งวัน
ไม่หยุดอุ้ยไม่หยุดเลย
เบาเสียงแล้วนะ
เดี๋ยวปิดเครื่องเลย
โอ้ยพี่ไปปิดพี่เดี๋ยวเพื่อเขาทนมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้แล้วโปรเจกต์ไอ้ร้อยล้านทำไงพี่แต่พี่พี่เชิญชูแม่เดินเชิญเชิญฝั่งนี้ครับ อันนี้ครับเพราะพอดีกล้องเขาจับอยู่ครับเห็นพี่สวยก็เลยจับ
เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว
คืออย่างนี้อย่างเงี้ยพระกรุพวกเนี้ย ผมอาจจะไม่ได้รับพวกเนี้ย
ครับ
ผมสังเกตเบื้องต้นนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่แท้เนี่ยไม่แท้ อันเนี้ยไม่แท้ ไม่แท้ อันนี้ไม่แท้ไม่มีสารระบบก็บอกพี่ตามตรงเลยฮะเพราะไม่นั้นเดี๋ยวพี่เก็บไปก็
แล้วตะกรุดตะกรุดนี่แท้ไหมเนี่ยหลวงปู่โต๊ะ
ฮะ
หลวงปู่โต๊ะ
อืมไม่ใช่พี่ยังยัง ยังไม่ใช่พี่
เหรอ
ถ้าไหนดูโอเคแล้วก็มีตัวเลขมีราคาให้เอาพี่ไปไหนแล้วฮะ ผมสังเกตเบื้องต้นนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่แท้เนี่ยไม่แท้อันเนี้ยไม่แท้ไม่แท้อันนี้ไม่แท้ไม่มีสารระบบ ครับพี่หยิบเลยพี่หยิบเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อันนี้คือพุทธคุณเต็มเปี่ยมเลย บึบออกมาเลยฮะบึบออกมาเลยฮะไม่ธรรมดา
มีกิ่ง
อืมอันนี้ก็พระเขาบวมพี่เขาอันนี้ก็ไม่ ไม่แท้พี่
เออ
ครับเอาเป็นว่าครั้งหน้ามีลองแวะเปลี่ยนมาแล้วกันครั้งนี้อาจจะไม่ได้เช่ากันต้องขออภัยด้วย
ครับ ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ พี่สวัสดีครับออก YouTube ได้ไหมเป็นคนที่ภาครัฐตามตัวอยู่วะ มามาจากไหนพี่
กาญจนบุรีครับ
โอ้เป็นคนที่การ
ครับ
อยู่ไซโยกป่ะฮะ เออ
เอ่ออยู่อำเภอเมือง
อ๋ออำเภอเมืองเลย อ่ะพี่เขาพามาปล่อยนะครับ พระอย่างเงี้ยมันจะมีแท้ใหม่กับไม่แท้พิมพ์ไม่เข้ามันจะอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลย
ครับ
ซึ่งถามว่าเขาเล่นไหมยังไม่เล่นกันพี่ราคายังไม่มีอันนี้แจ้งก่อนนะ
ครับ
ส่วนอันเนี้ยพระเนื้อดินเนี่ยอย่างเงี้ยส่วนมากเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้รับด้วยถ้าเป็นพระเนื้อดินอันนี้แจ้งก่อนนะฮะ
ครับ ครับโอเคครับ
โอเคเนอะเพราะนั้นเนี่ยมาวันนี้มาไกลไม่ซื้อกันไม่โกรธกันนะพี่นะ
ครับ ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับครับ คุณลุงสวัสดีเชิญเลยครับอันนี้มาด้วยกันไหมฮะ
หลานหลาน
อ๋อหลานมาก็ได้นะ
เอามึงอยากเห็นพี่เขาไม่มามา
ไม่ใกล้กันไม่เป็นไรฮะ
เขาไม่กัดมึงหรอกมันบอกมันดูในโทรศัพท์เห็นคุณเออ
เออ ไม่กัดหรอก
มาแล้วมาเลยลูกมาเลย แค่คำรามกันเอง มาแล้วมาเลยลูกมาแล้วมาเลยลูก
ลุงเดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะคือคืออย่างเงี้ยอันนี้อาจจะยังยังยังไม่แท้นะคุณลุงเพราะอันนี้เราคนหลวงปู่โตเนาะครับส่วนอันนี้เนี่ยพระก็ยังไม่แท้นะครับ
ครับครับ
อันนี้บอกได้นะคุณลุงนะ
ครับครับไม่เป็นไร
อันนี้ไม่แท้ครับไม่แท้อันนี้ลุงคุณลุงได้พระมายังไง
เพื่อน
กี่ปีนะ
ก็สองเดือนแล้ว
โอ้โห
ก็เลยเพื่อความแน่นอนแต่คืนกันได้
อันอันไหนเช่าเพื่อนมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งเนี้ย
เช่าเพื่อนมาเท่าไหร่
ยังไม่ให้ตังค์ แต่บอกขอมาขอมาเช็คก่อนเดี๋ยวถ้าแท้พรุ่งนี้ให้ตังค์เลยสองหมื่นแต่ผมต้องเอาไปเช็คก่อนนะพี่เพื่อนรุ่นพี่เขาเจ็ดสิบแปดแล้ว
เอ้า อ๋อ อ๋ออ๋อก็เลยก็เลยเอามาเช็คใช้เวลาสองเดือน
เออ ก็ว่างวันนี้ไงขายก๋วยเตี๋ยวอยู่วัดจำปาเนี่ย
อ๋อ
ขายก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเย็นตาโฟอยู่วัดจำปา
ครับ
เราก็อยากว่าเก็บได้ของดีๆเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถุงอะไรฮะ
สี่สิบพิเศษห้าสิบ
เอาอะไรให้ทีเด็ดเอามาสิบห้าถุงได้ไหม
สิบห้าถุงเลยนะ
ได้ไหม
เอิญ พรุ่งนี้มึงขี่รถมาส่งสิบห้าถุง
ไกลไหม
ก็วัดจำปาคุณสายหนึ่งเนี่ย
อุ้ยไกล
ไม่ไกลขี่รถแป๊บเดียว
โอเค
ตะกี้ยังมารอบแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มนี่เช็ค
โอ้ยเช็ครุ่นคุณลุงเลยเหรอ
มันเนี่ยไอ้หนุ่มนี่เช็คไอ้ที่เอามาก็บอกลุงไปเจอกล่องนี้กล่องนี้ลุงไม่ต้องเอามาเลยนะแตะไม่ต้องอะไรมาเนี่ย
คือน้องเขาเป็นห่วงเพราะว่าส่วนมากกล่องแบบเนี้ยโอกาสแท้ยาก
อืม แล้วเงินเป็นหมื่นเนี่ยหาที่ไหน
ใช่
หาได้ง่ายๆก๋วยเตี๋ยวได้ราคาละถุง
โชคดีวันนี้มาหาผมก่อน
ก็นั่นน่ะ
สิบห้าถุงอะไร
สิบถุงห้าร้อยพิเศษเนี่ย
เอาพิเศษเลย
พิเศษเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบเอ่อมีค่าส่งอีก สองร้อยห้าสิบ
โอเคโอเคนะเย็นพรุ่งนี้มาส่ง กี่โมงให้มาส่ง
ร้านเปิดเที่ยงครึ่ง มาสักประมาณบ่ายโมงก็ได้
ก็ต้อง บ่ายโมงนะ
ครับเอาถุงนึงเอาไม่เผ็ดนะผมกินเผ็ดไม่ได้
อ่าเดี๋ยว คือว่าต้มส้มให้ดีกว่า
ต้มส้มคืออะไรฮะ
ก็ทำแบบต้มส้มคุณมาใส่พริกเอง
อ๋อโอเคเดี๋ยวกินแล้วโปรโมทให้ด้วย
ถ้า อ่า
โอเคไหม
ครับ
ช่วงนี้ขายดีเลย
ก๋วยเตี๋ยวโกเล็กวัดจำปา
อ่ะโปรโมทได้ฮะ
โกเล็กวัดจำปาตลิ่งชันสายหนึ่ง
ทำไมคนต้องไปกินร้านคุณลุงครับ
ก็มาจากไกลๆก็มีนะคุณนะ
ไม่ไม่ทำไมต้องไปกินด้วย
ต้องไปทานถึงที่นะแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหโกเล็กไม่ธรรมดาโกเล็กไม่ธรรมดา
ไม่ต้องบอกผมบอกบอกที่กล้อง
ปัญญาตลาดแตกก็ไปออกมาแล้วนะครับ
อืมเป็นไง ขายของ
<laughs>
ปัญญาตลาดแตกคืออะไรฮะ
เขาใจดีคุณปัญญา
อ๋อปัญญานิรันดร์กุล
นั่นน่ะที่เวิร์คพอยต์อ่ะ
อ๋อ อ๋อไปออกมาแล้ว
ไปออกมาแล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อกดดู อ่าดูดูนะ
ใช่ปะเนี่ย โห
นี่
สามห่อไม่เคยพอ
อ่า
นี่สามห่อไม่เคยพออะไรอะไรจำสูตรไม่ได้นะ อะไรนะที่
ไม่ซ้ำจำสูตร
อ่า
เออ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำคุณปัญญาบอกถั่วต้องคั่วเองด้วยนะ
อ่า
อ่าที่เด็ดตลาดน้ำวัดจำปาไปมาแล้ว
ได้เดี๋ยวนี่เลยให้คนไปกินเยอะๆเลย ดีไหม
ดี
อ่าแล้วพระอันนี้คือยังไงเนี่ย
อ่าก็มันไม่ดีก็เปลี่ยนพรุ่งนี้ผมก็คืนมันไปไง
แล้วผมจะมีปัญหาไหม
ไม่มี
พอออกกล้องไปแล้วเขารู้หมดแล้ว
มันก็ไม่ได้ดูเด้ออะไรดูก็มึงก็เสียเพื่อนนะ
เขาจะมาเก็บผมไหม
มันเก็บคุณผมก็ต้องมาหารผมก่อนนี่
โอ้ยขอบคุณมาก
ผมก็คนเด็กบางแคเก่า
ครับถ้ามีเรื่องผมโทรหาคุณลุงนะ
อ่าโทรหาได้เลย
เบอร์เบอร์คุณลุงเดี๋ยวขอไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลังไมค์
ศูนย์แปดเจ็ด เอาหลังใหม่หลังใหม่อ่าได้
โทรหานะมีเรื่องโทรได้เลยนะ
ได้ได้ได้
ยืมงงยืมเงินอะไรเคลมประกงประกันโทรได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
ไม่มีให้ยืม
แล้วบอกมีเรื่องก็โทรได้
มีให้ลูกให้หลานอย่างเดียว
โอเคครับขอโทษครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
โกเล็กวัดจำปา
อ่าที่อร่อย เพราะใส่ผงชูรส
ผมเอาน้ำต้มกระดูกอย่างเดียวรสลงรสดีไม่เอาไม่ใส่
อ๋อคือรสดีไม่เคยใส่ห่อเดียวใส่ทีเป็นสิบ คืออะไรฮะไหนอธิบาย
ไม่ใส่ใช้เล้งอย่างเดียวต้มเล้งอย่างเดียว
แบบว่าเป็นสูตรเฉพาะตั้งแต่ดั้งเดิม
ตั้งแต่แม่ เมื่อ
ทำมากี่ปีแล้วฮะ
เมื่อก่อนอยู่หนองแขม
ครับผม
ขายมาสี่สิบปีแล้ว
โอ้โห
แล้วย้ายมาซื้อที่ที่ตลิ่งชันนี่
อีกกี่
มาอยู่วัดจำปา
อีกกี่ปีฮะ
ตอนอยู่ที่ตลิ่งชันนี่ยี่สิบปีแล้ว
โอ้นี่รวมกันเป็นหกสิบปีนะโทษนะลุงอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้
ครับ
จะเจ็ดสิบแล้ว
โอ้โห แปลว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะเลย
โอ้โห
วันๆอยู่แต่หน้าหม้อลูกก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหลวกอย่างเดียวลวก
ฮะ
ลวกอย่างเดียวอะ
คุณลุงอยู่หน้าหม้อแต่เพื่อนผม
หน้าหม้อหน้าหม้อ
หูดำด้วย เม้งสายหนึ่งโอ้โห
เม้งสายหนึ่ง
เมื่อก่อนฉายามือปลาหมึก
เออ
เวลาไปเที่ยวนี่มือเลื้อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแซวเล่นนะคุณลุงนะเรื่องคุณลุงอะแซวเล่นแต่เรื่องคุณเม้งเรื่องจริง
เออ
เอาเหรอคุณลุงที่ คุณลุงเคยเจอหน้าไหม
โอ้โหมันเยอะนะคุณบางทีผมจำไม่ได้ถ้าไม่ไปได้ประจำก็จำไม่ได้แต่คุณเคยเข้าไปวัดจำปาป่ะถ้าเข้าวัดจำปาต้องเคยกินก๋วยเตี๋ยวโกเล็กโกเล็กวัดจำปา
คุณลุง
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
เข้าไปวัดจำปานี่มีเจ้าเดียวเลยมีโกเล็กวัดจำปาอยู่เจ้าเดียวตรงสายหนึ่งโพธิสารคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวตำลึงมากกว่าที่มาที่มันซุ้มจาก
คุณเม้ง ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวตำลึง
ไม่ใช่ร้านคุณลุงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่ที่วัดจำปาเลย
มึงกวนตีแล้วมึงเล่นกับลุงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลุงใส่ผงชูรสมาเลย ไม่แกล้งกันนะคุณลุง
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
เอางี้พระไม่ได้เช่า
ไม่
ได้โปรโมทก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ่าครับ
ได้ขายของด้วย
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
นั้นเดี๋ยวเอาตังค์จ่ายคุณลุงก่อนค่าก๋วยเตี๋ยวจ่ายเงินก่อนพรุ่งนี้มาไม่มาอยู่ที่ลุงแล้วฮะ
อ่า มา มาล้านเปอร์เซ็นต์
มานะคุณลุงนะ
มาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่มา
เท่าไหร่นะคุณลุง
ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
บวกกับอีก
ค่าส่งคุณให้สองร้อยห้าสิบอ่าเป็นพันหนึ่งพอดี
สองร้อยห้าสิบ เป็นพันหนึ่งพอนะคุณลุง
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมบอกน้องเอ็มได้นะครับคุณลุงครับฝากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้คุณลุงครับขอบคุณครับเฮงๆรวยๆนะฮะ
ไม่มีครับ ขอบคุณครับ ครับครับ
ครับแล้วก็คุณลุงครับเดี๋ยวขอเงินค่าโปรโมทเอ่อ ร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาไปเอาไป
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ สรุปให้กินฟรีนะครับเราเล่นเราเล่นฮะ เราเล่นครับคุณลุง
อันนี้ไม่
ขอบคุณมาก
โบยไปเลยนะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เช่าแต่คืออย่างนี้เวลาคุยกับทางเพื่อนค่อยๆคุย พระเนี่ยเขาก็จะมีแบบแท้แล้วก็มีการเช่าหากันแบบสากลนิยมอ่ะคุณลุงเช่าแบบนั้นดีกว่าสบายใจกว่าบางอย่างที่ ลึกเกินไป มันดูยากๆเนี่ยก็แนะนำว่าคุณลุงลองเลี่ยงไปดูอันที่แบบดูง่ายแล้วก็มีราคาที่สามารถปล่อยได้เลยผมว่าน่าจะ work กว่าเพราะว่าอนาคตเด็กรุ่นใหม่เขาเช่าอะไรเขาเล่นอะไรเราก็เล่นแบบที่เขาเล่นดีกว่าเพราะสุดท้ายอ่ะ
เขาเก่งนะเขาเก่งเขาแม่นนะพูดง่ายๆอย่างไอ้หนุ่มเนี่ยมันแม่นนะดูลุงไปเจอกล่องอย่างนี้นะลุงไม่ต้องไปหยิบไม่ต้องไปจับอะไรนะอย่างนี้บอก
เด็กรุ่นใหม่เด็ก เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะมามาสืบต่อ นะครับคือน้องๆก็ที่ร้านก็ดูพระเป็นเกือบทุกคนครับอย่างเนี้ยน้องเนี่ยถือกล้องเนี่ยเขาก็ดูพระเป็นนะ
ก็กี้เขาดูไง
เนี่ยอย่างเนี้ย ใช่พอพอเขาดูเขาดูพระเสร็จปุ๊บผมก็เลยให้มาจับกล้องต่อเลยพอจับกล้องเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ให้ขึ้นไปตัดงานต่อเพราะว่าผมก็ใช้เขาทั้งวันเลยฮะ ก็ที่นี่ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันฮะก็เลยต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวคุณลุงมาดูแลน้อง
อ้าวพรุ่งนี้ได้กินของอร่อยแน่โกเล็กวัดจำปา
ๆได้ครับ อ่าคุณลุงพูดโกเล็กวัดจำปารอบที่ห้าแล้วนะฮะเดี๋ยวคุณลุงพูดอีกผมจะเก็บตังค์แล้ว
เออ เอาก็ก็คุณคุณบอกโปรโมทได้ผมก็เลยโปรโมทนะทีนี้
โอ้คุณลุงโปรโมทไม่เกรงใจผมเลยโอ้โหห้ารอบแล้วนี่นับอยู่นะคิดในใจอยู่เดี๋ยวพูดอีกทีจะเก็บเงิน นั้นไม่ว่ากันนะคุณลุง
ครับครับไม่ว่าอะไร
นั้นเดี๋ยวค่อย
พรุ่งนี้ทานเดี๋ยวบ่ายโมงมาถึงนี่ประมาณบ่ายครึ่ง
พรุ่งนี้ บ่ายครึ่งโอเคครับฝากด้วยฮะ
ครับครับ
รสดี
ไม่เอา
ไม่เอาผงชูรส
นี่รสดีอยู่นี่
อะไรฮะ
นี่ไงรสดีอยู่นี่
อ๋ออยู่ที่การลวกก๋วยเตี๋ยว
การลวกการปรุง
โอเคครับนั้นประมาณนี้คุณลุงขอบคุณมากครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
พี่สวัสดีครับ เอาเชิญเลยพี่ ออกออก
พอดีเอฟ
ออกกล้องยัง
ซี ไม่นะ
เป็น เอฟ ซี อย่างเงี้ย
ครับ
ทำท่า นี่
เนี่ย
ไฟตัวหนึ่งดับอีกแล้วครับ
พี่พี่เอ็มต้องเปิดแล้วปิดใหม่
อ่ะมันกระพริบเหรอ
ใช่ครับพี่กดเหมือนแบบมันน่าเสื่อม
พี่สวัสดีครับ
ครับ
อีกหนึ่งรอบพี่กันเสียไม่ชอบติดชอบดับอ่าอันนี้นะพี่เขาเอาพระมาปล่อยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จทั่วไป อันนี้ปิดตานะครับ อันนี้พ่อคูณอันเนี้ยยังเป็นพระใหม่อยู่นะครับยังไม่ได้รับนะครับ ส่วนปิดตาอันนี้ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ได้มีการเล่นกัน สมเด็จนี้ยังไม่ได้เช่านะครับ ภาพรวมเนี่ยพระที่เอามาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มีพระแท้ใหม่แล้วก็พระที่ไม่เล่นกันด้วย
ครับ
ก็เพราะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เช่ากันเราเราก็จะดูว่าอันไหนมีโอกาสได้เช่าไหมนะครับก็ถ้าไม่เช่ากันไม่เป็นไร
ครับ ไม่เป็นไร
ก็ถือว่าเอามาดูแล้วกัน
ครับ
อันนี้คือยังไม่เล่นกันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ละ ไฮ ฟอร์มเซียนแล้วกูไอ้เกดคุยเป็นไหม ฮะ มาเลยมึงมาเป็นข้างกูเลย
เมื่อกี้พี่เม้งได้อยู่กับพี่เม้งเลย
ฮะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเป็นเป็นคนจีนเหรอ อ๋อมามาด้วยกันเหรอ อ๋อโอเค
เขาจะแปลแปล
ข้าพเจ้า อ๋อ ฮัลโหลแพ้แพ้ลองคุยหน่อย
Chinese，你会说中文吗？
啊，会会会。
我我想请找他帮忙请一份。
รอดแล้ว
啊，好好好好，我跟他说一下。
โอเคแพ้เป็นไงบ้างแพ้
เขาอยากได้ของเด็กปกโพอะไรพวกนี้ก็ได้พี่แต่เดี๋ยวดูลองหนังเสร็จแล้วปิดตาก็ได้
แป๊บแป๊บ อ๋อ สมเด็จปกโพปีหนึ่งแปดอย่างนี้แพะลองอธิบายเขาฟังหน่อยแล้วกันว่าพระเนี่ยสร้างปีสองห้าหนึ่งแปดเป็นของหลวงปู่โต๊ะอ่ะโอเคฮะแป๊บนึงนะ
那个หลวงปู่ตัว亲自亲自开光开。
ตอนนี้คนจีนเริ่มเข้า
呃，招财的、涨粉丝的，是属于正财还是偏财？
จัมโบ้ทู original จัมโบ้ทูหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี แพะบอกเขาว่าเอาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะไหมซึ่งเป็นพระปิดตายอดนิยมของคนไทยเลย
但是啊，我们比较受欢迎，现在就是呃，毕达龙普多。
อันนี้เป็นแพะพี่เอาพระปิดพี่เอาพระปิดตาจัมโบ้สองให้เขาดูนะเป็นปิดตายอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะมาพร้อมเลี่ยมทองอ่ะลองลองขอฝากคุยหน่อยเป็นเนื้อใบลาน
来，珍宝二现在是蛮受欢迎的，现在是比较比较顶级
เจิ้นเป่าเออ แปลว่าจัมโบ้สอง
不多，还有那个包好。
จัมเป่าเออเจิ้นเป่าอ้า
เอ่อพี่พี่เอาเอาปิดตาให้เขาดูหลายองค์หน่อยก็ได้ครับ อยากจะรู้ว่าองค์ไหนถูกชะตาไงเขาบอกว่าให้ดูองค์เดียว
หรอ อ๋อเขาดูเขาเขาเขาจับพลังใช่ไหมแพะไอแพะมึงแนะนำปิดตารุ่นสร้างบารมีกูดีกว่า
เท่าไหร่นะพี่
สามพันเก้าร้อย
เอ่อสร้างบารมีรุ่นไหนอะครับ
เอ่อบอลหน้าทอง
อ๋อสร้างอ๋อสร้างบารมีที่
พระใหม่นะไม่ไม่ทันหลวงปู่นะสามพันเก้าร้อยบอกเขาเลย คือส่วนตัวเนี่ยผมพูดจีนไม่ได้ผมก็เลยโทรไปหาล่ามซึ่งน้องคนนี้ชื่อแพทนะฮะแล้วก็มีการให้น้องเขาช่วยคุยกันด้วย คุยไปคุยมาปุ๊บน้องเขาก็เลยเดินทางมาเลยที่นี่นะครับก็เลยมีการคุยกันไปคุยกันมาก็จบพระปิดตากับเหรียญรุ่นสร้างบารมีของที่ผมสร้างนะฮะเอางี้ไหมไหนๆล่ามแพทก็มาแล้วเราขออนุญาต ล่ามแพทเชิญเข้ามาในเฟรมหน่อยฮะ อยากอยากรู้ว่าทำไมทำไมคนจีนถึงชอบพระบ้านเราครับ
อ๋อ为为什么你喜欢泰国的佛牌呢？
关注了很久，就一直喜欢，特别向往。
อ๋อเขาติด เขาติด
第一个第一个尊请的就在他这里。
อ๋อเขาบอกว่าเขาติดตามมานานแล้ว
ติดตามผมเหรอฮะ
ติดตามพระไทยมานานแล้ว แล้วก็ติดตามพี่มานานแล้วใช่แล้วก็พระองค์แรกที่บูชาก็คือมาจากพี่นี่แหละก็องค์นี้แหละ
อ๋อเหรอ แล้ว คือเมื่อก่อนเขาน่าจะชอบแบบเป็นเครื่องรางเป็นพวกหยก
เป็นพระของจีน
อ๋อเป็นพระของจีนแต่วันนี้นะครับมาเช่าพระเครื่องบ้านเราโดยการที่ติดตามผม
ใช่ ใช่มานานแล้วแล้วก็
ดูจาก Facebook แล้วก็เลยหลงไหลทำให้คนจีนมาเช่าพระได้ก็ถือว่าดีใจนะ
อ่าครับผมเขาบอกครั้งที่ครั้งหน้าเดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนมาอีกอ๋อ
ดีใจนะ โอโอเค
My friend coming in. <laughs>
และที่สำคัญนะเขาเป็น TikToker ของคนจีนด้วยผู้ติดตามเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนใช่ไหม
ใช่ ร้าน ประมาณคนประมาณล้านสามใช่
ล้านสามผู้ติดตามก็ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลคนหนึ่งใน TikTok นะครับของประเทศจีนนะฮะแล้วบอกเขาด้วยว่าพระรุ่นนี้ที่ได้ไปส่งเสริมเรื่องของโชคลาภการค้าการขายอันดับหนึ่งเลย
我回去灵的话，回来请他吃饭。
อ๋อเขาบอกว่าถ้ากลับไปแล้วแบบศักดิ์สิทธิ์มากๆเดี๋ยวเขาจะกลับมาชิเชิญไปกินข้าว
อ๋อ ที่ ไปไปจีน
北京
不是带带他去中国还是在这边吃饭？
，China，
พาไปจีนพาไปจีน
อ่ะไปไป
我会一直关注他，他的直播，会经常来光顾他的生意的。
อ่ะจบแล้วเหรอฮะแล้ววันนี้เดี๋ยวผมนะฮะแล้วก็พี่เขาใจเจียนอ่า
ใจใจเจียน
再见。
อ่า
ใจเจียน
ก็ถูกกันไหมเหรอ
นั่นมันจ่ายจ่าย
อ๋อใจใจเจียน
ไม่ดี
你好帅，
นี่ฮาว
เอ้ยหล่อ
帅。
ฮะ
มากหล่อมาก
โอ้ thank you โอเคโอเคฮะวันนี้ผมแล้วก็พี่เขาแล้วก็น้องแพทลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับอีกครั้ง